สำหรับพิธีกรรมภายในงานพระครูภาวนานันทวิเทศท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและก็ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิตามเสียงหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นทุกท่านสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและเข้าสู่พิธีกล่าวคำถวายทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีกัลยาณมิตรสมศรีจันทบัวศรีครับ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรผาดีจันทบัวศรีเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย คณะสงฆ์ให้ความเมตตาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ คณะท่านประธานบุญพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรม จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้อ่านทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นนะครับทุกท่านก็ได้มีโอกาสร่วมกันทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยมีการอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีโดยคณะท่านเจ้าภาพ ผู้แทนคณะสงฆ์พิจารณาผ้าป่านะครับ จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพถวายจตุปัจจัยไทยธรรม แล้วก็รับฟังข้อคิดให้กำลังใจในการทำความดีร่วมกัน ต่อด้วยพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ซึ่งทุกท่านก็ตั้งใจอธิษฐานจิตนะครับ เพื่อขอให้ผลแห่งทานนี้เป็นเครื่องกำจัดอาสวะกิเลสไปสู่ฝั่งพระนิพพานด้วยนั่นเอง ร่วมกันสืบสานอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธ อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับผู้ที่มีความรักในพระพุทธศาสนาครับ